สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับทิพย์นะคะในหน้าทรัพย์สวยนะคะ วันนี้ทิพย์อยู่ที่รัชดานะคะ รัชดา 42 ค่ะ ก็มาติดป้ายขายบ้านนะคะ บ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่ 203 ตารางเมตร 203 ตารางวาขอโทษค่ะ ที่ดินสวยมากค่ะ เดี๋ยวตามเข้ามาดูข้างในเลยนะคะ บริเวณที่เราเข้ามาเนี่ยจอดรถได้เยอะเลย เพราะว่าตัวบ้านเมื่อก่อนเคยเป็นออฟฟิศอยู่บนเนื้อที่ 100 ตารางวานะคะ ตรงนี้เขาก็เลยใช้พื้นที่เป็นพื้นที่จอดรถ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราทำเป็นอาคารโฮมออฟฟิศหรืออะไรเพิ่มขึ้นได้อีกเลยนะคะ มากมาย ตามเข้ามาดูค่ะ ตัวอาคารเนี่ยจะอยู่บริเวณนี้ค่ะ ออกมาเป็นแนวราบเป็น 2 ชั้นนะคะ ในอดีตเคยเป็นออฟฟิศสำนักงานค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่งนะคะ ด้านนี้จะเป็นทางเข้าด้านหลัง ด้านนี้จะเป็นทางเข้าหลักนะคะ ก็มีประตูเยอะเลยค่ะ เข้าใจว่าในอดีตเนี่ยทำเป็นออฟฟิศสบายๆเลยค่ะ เป็นออฟฟิศเปิดโล่งนะคะ ด้านนี้ก็จะมีประตูอีกด้านหนึ่งออกไปเป็นเหมือน terrace นะคะ เป็นเหมือนระเบียงค่ะ ตรงนี้ก็เป็นลานกว้างๆนะคะ ข้างในอาจจะเป็นห้องประชุมห้องเก็บของหรือห้องอเนกประสงค์ใดๆค่ะ เดี๋ยวทิพย์จะพาไปดูด้านบนนะคะ อ๋อด้านถ้าตรงไปนี้ก็จะเป็นทางออกไปอีกทางหนึ่งที่เป็นด้านหลังนะคะ จะมีห้องน้ำแล้วก็เป็นห้องเก็บของค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันดีกว่าค่ะ ด้านบนน่าจะเป็นห้องโล่งๆนะคะ เป็นพื้นที่โล่งๆ เพราะตัวบ้านเนี่ยจะเป็นบ้านเก่า2ชั้นนะคะ จริงๆด้วยค่ะ ด้านบนเนี่ยจะเป็นห้องโล่ง3ห้องค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำ1ห้อง ก็สามารถจะทำเป็นห้องอเนกประสงค์หรือรีโนเวทเป็นออฟฟิศหรือจะเป็นที่พักด้วยก็ได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ ของดีๆนะคะ มาไวไปไวนะคะ กับทิปบ้านหลังนี้อยู่รัชดา 42 ค่ะ เดินทางโดยรถไฟฟ้าได้นะคะ สถานีรัชโยธินค่ะ แล้วก็ทำเลนี้ทะลุออกไปได้หลายทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถนนเสือใหญ่รัชดา 32 หรือรัชดา 36 ค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม มีทรัพย์สวยๆ คอยติดตามช่องของทิป Property นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ